จับพิรุธแอนนาเสือหลังโดนถามเรื่องพระเอกตามจีบแฟนคลับทักแรงเดี๋ยวนี้หยิ่ง รายการแย่งซีนทาง YouTube ช่อง แปด อี พี สัปดาห์นี้พบกับนางงามยอดนักสู้ในใจของใครหลายคน แอนนาเสืองามเอี่ยมมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ที่จะมาเปิดเผยเรื่องราวมากมายที่หลายคนยังไม่เคยรู้มาก่อน พร้อมคำถามแซ่บๆจากพิธีกรแพรรี่ไพรวันว่าสถานะหัวใจหลายคนมาว่ามีพระเอกหนุ่มตามจีบ และล่าสุดกับประเด็นเจอคนทักว่าพักหลังดูหยิ่งและอีกหลายเรื่อง แฟนๆ สามารถรับชมย้อนหลังได้ทางทูบช่อง แปด เท่านั้น เรื่องดราม่ากับประเด็นนางงามอีกเวทีหนึ่ง ความเป็นจริงเราอยากให้มันออกไปเป็นลุคนางเอกแบบนั้นหรือเปล่า เพราะอยู่ช่องแปดมาก่อนไงเล่นบทนางเอกเหรอคะ ไม่ไม่เลย ถ้าเล่นบทนางเอกหนูเล่นได้ดีกว่านี้ค่ะ หัวเราะ เอาจริงๆ ด้วยความที่ทุกคนไม่เคยเห็นเรามุมนี้ แล้วเราก็ระบายออกไปด้วยความที่ไม่ไตร่ตรองไว้ก่อนด้วย ก็กลายเป็นว่าทุกคนคิดว่าเป็นเรื่องราวใหญ่โต แอนนาเสียใจมาก แม่ปุ้ยเขาเป็นเดือดเป็นร้อนแทนมากนะคะ ออกมาไลฟ์แบบเดือดมาก สุดท้ายแอนนามองว่าแม่ปุ้ยเขาอาจจะมองในแง่ของนางงาม และการเป็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ มันรู้สึกแย่เวลาเราโดนคนที่อยู่ในอาชีพเดียวกันมาพูดแบบนี้ อารมณ์แบบแม่เป็นห่วงลูกพี่เลี้ยงเองก็เป็นห่วงเหมือนกัน แม่โทรมาถามเหมือนกัน เราก็อธิบายหนูไม่ได้คิดอะไรเลย มันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากก็คิดที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดดราม่า คนที่เสียใจหนักกว่า เราน่าจะเป็นเขาหรือเปล่า แต่แม่ปุ้ยไม่ได้โพสต์ด่าอย่างนั้นนะ ที่เขาโพสต์มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่ใช่แค่คนอื่น หรือคนที่อยู่ในดราม่าเห็น แล้วรู้สึกว่าเออมันก็จริง แต่มันเป็นทุกคนเลยที่เป็นผู้หญิงเหมือนกัน ทุกคนที่ได้เห็นโพสต์นี้จะได้รู้เลยว่า สิ่งที่เราควรให้เกียรติมากที่สุดก็คือ คนที่ทำงานอาชีพเดียวกัน หรือการที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันประมาณนี้ค่ะ ฝากอะไรนิดนึงทั้งกลุ่มคนที่เขาชื่นชอบ และติดตามเรากับดราม่าเรื่องนี้ อยากให้มันจบแบบไหนคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกกำลังใจเลยที่ส่งเข้ามา แต่อยากจะบอกทุกคนว่าดราม่าทุกอย่าง มันเกิดจากการที่เราหนึ่งอาจจะไตร่ตรองไม่ดีก่อนสองมนุษย์ทุกคนทำผิดพลาดได้ทั้งนั้น สุดท้ายมันก็คือการให้อภัยกันก็อยากให้ทุกคนมีหลักมีเหตุมีผลในการโพสต์การที่จะพาดพิงถึงใคร และสุดท้ายก็ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจเลย ตอนลง เอ็ม ยู ตอนแรกแอบมีความกดดันไม่น้อย เพราะก่อนหน้านี้ก็มีงานประจำเป็นดาราด้วยและก็เป็นสาว เอ อี ด้วยงานการก็ดูมั่นคงทำไมกล้าเอาอนาคตมาแลกกับการประกวดนางงาม ใครจะรู้ว่าจะมง การประกวดนางงามของแอนนาเริ่มมาตั้งแต่หมู่ห้าแล้วเราได้เข้าประกวดเวทีมิสทีนไทยแลนด์มีพี่เลี้ยงผ่านการเป็นเชียร์ลีดเดอร์ที่กำลังซ้อมอยู่และเขาก็มาทาบทามเรา เขาก็แนะนำเราไปรู้จักกับพี่เลี้ยงอีกคน และเขาได้บอกเรากลับมาว่าเป้าหมายสำคัญในการหาเด็กไปประกวดที่สูงสุดคืออยากให้เด็กได้เป็น Miss Universe Thailand เพราะเป็นเวทีที่ ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่สำหรับเขาหลังจากนั้นก็เริ่มเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเรื่อยๆ หลังเรียนจบ แอนนาเรียนจบการท่องเที่ยวและการโรงแรมมา และมันเป็นช่วงโควิด พอดีพอเรียนจบและมันหางานค่อนข้างยาก ช่วงว่างๆนั้นเราก็เลยเดินสายประกวดต่อ จนมีโอกาสมามิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ ตอนนั้นทุกคนพร้อมและสปอนเซอร์พร้อมผู้ใหญ่ พร้อมเหลือแค่เราเองที่จะพร้อมไหมซึ่งตอนนั้นเราติดอยู่กับงานที่เราทำแต่จริงๆมันเป็นสิ่งที่เราวางเป้าหมายไว้นานมากแล้วกับพี่เลี้ยงของเราถ้าแอนนาไม่ทำตอนนี้และแอนนาจะทำตอนไหนเหมือนเราอยากจะสานฝันตัวเองของพี่เลี้ยงของทุกคนที่คอยดูแลเรามาสำหรับงานประจำถ้าเราไม่เข้ารอบเรายังมีโอกาสกลับมาทำอีกได้เพราะผู้ใหญ่เขาเข้าใจเราแต่ถ้าการประกวดครั้งนี้แอนนาไม่เอาไม่รู้ว่าโอกาสมันจะมาอีกเมื่อไหร่ ก็ชุดแดงที่ประกวดตอน final นั้นแหละค่ะมาจากหมอดูก็ส่วนหนึ่งแล้วกันจะบอกว่าหมอดูหมดเลยก็คือไม่ได้หัวเราะตอนนั้นหมอดูแนะนำมาว่าเวที เอ็ม ยู ที เขาบอกมาว่ามีทั้งหมดสองสีคือสีน้ำเงินกับสีแดงให้ไปเลือกเองระหว่างรอบ prelim กับ final จะเอาสีอะไรซึ่งส่วนตัวเราชอบสีแดงมีช่วงหนึ่งก่อนประกวดถ่ายเล่นๆกันแล้วทาง ปากแดง look เจสมากเลยก็เลยคิดกันนั้นสีแดงเป็นชุด final น้ำเงินรอบ prelim ก็เลยวางไว้แบบนั้นสรุปว่ามงค่ะแล้วเชื่อไหมที่ไอคอนสยามในปีของพี่อแมนด้าที่เขาได้มงเขาก็ใส่สีแดงเหมือนกัน ก็เลยมีคนบอกว่าหรือเจ้าที่ชอบสีแดงแล้วเราชอบด้วยเจ้าที่เจ้าทางหรือเจ้าที่เวทีคะ ก็ทั้งเจ้าที่เจ้าทางแล้วเจ้าที่เวทีด้วยสีก็สะกดจิตก็กลายเป็นว่าเรามง ซุ่มออกกำลังกายหนักเพราะเตรียมตัวเป็นนางเอกหรือเปล่าแต่ตอนนี้ที่ยังไม่เห็นเพราะว่าเธอเลือกมากไม่ใช่ ละครแต่เป็นเลือกพระเอกไม่ใช่เลือกได้เหรอคะปกติหัวเราะมันเป็นโอกาสที่เข้ามามากกว่าแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่ก็ไม่ได้เลือกนะสุดท้ายแล้วเวลาแอนนาทำอะไรก็ทำเต็มที่เลยอยากที่จะดูให้ละเอียดก่อนมันเหมาะกับเราไหมอะไรอย่างไรเราก็จะทุ่มเททุกอย่างให้เต็มที่มันไม่ใช่ใช้คำว่าเลือกหรอกใช้คำว่าไตร่ตรองมากกว่า เวลาเราเห็นข่าวดราม่าหรือข่าวเปรียบเทียบไม่รู้สิมันเหมือนเป็นการชิงดีชิงเด่นกันหรือเปล่า แต่มันเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆคิดอย่างไรบ้างที่มันเกิดกระแสพวกนี้แอนนาว่าเรารู้จักเวทีของเราดีที่สุดเรารู้บริบทเวทีเราอย่างไรมันไม่มีอะไรจะเหมือนกันไปทุกเรื่องหรือแตกต่างกันไปซะทุกเรื่องสุดท้ายเวทีนางงามคือการได้เชิดชูเกียรติผู้หญิงคนหนึ่งอันนี้เรามีเป้าหมายเดียวกันสุดท้าย character ในการเลือกนางงามอาจจะต่างกันก็ได้คนเลยจะไปโฟกัสตรงนั้นแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบ character ของแต่ละคนว่าคนนั้นดีกว่าคนนี้ดีกว่า แต่สุดท้ายมันไม่มีมาตรฐานว่าแบบไหนที่ดีที่สุด แล้วกลับพระเอกหนุ่มช่องนั้นล่ะช่องไหนบอกหนูสิจะได้รู้ไม่มีค่ะเขาว่ามีพระเอกช่องหนึ่งตามจีบอยู่จริงไหม คิดอยู่ใครเนี่ยหัวเราะไม่มีเป็นไปได้อย่างไรสวยขนาดนี้ หนูว่าคนอื่นเขากลัวหนูคิดว่าหนูดูเข้าถึงยากมั้งคะ อยากบอกอะไรหนุ่มๆที่กำลังสนใจเราบ้างคิดว่าถ้าเรามีไลฟ์สไตล์ตรงกันก็มาทักทายเป็นเพื่อนกันได้นะ มีสเปคที่แอนนาชอบไหมขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นเราอินกับอะไรมากกว่าค่ะ ถ้าติดซีรีส์เกาหลีอาจจะชอบขาวขาวตีตีถ้าติดซีรีส์ฝรั่งก็จะชอบแบบ ฝอฝอค่ะเอางี้ดีกว่าใช้สเปคแบบนี้ไหมทีมงานยื่นรูปหนุ่มในโทรศัพท์ให้แอนนาดู อะไรเดี๋ยวก่อนรู้มาจากไหนหัวเราะเขินใครบอกมารู้ได้ไงอ่ะเอาดีๆใครบอกไม่ไม่ เธอต้องตอบคำถามแล้วอย่างนี้ใช่ไหมมาเลยหัวเราะ อะไรเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันได้ค่ะหัวเราะมีคนเขาเมาส์มาแอนนาเดี๋ยวนี้หยิ่งไม่เหมือนเดิมแล้วพี่รักหนูไหมคะยิ้มไม่หรอกมันอยู่ที่สถานการณ์มากกว่าถามว่าตอนนี้แอนนายังรู้สึกเหมือนเดิมกับทุกคนไหม แอนนายังรู้สึกเหมือนเดิมแต่ด้วยภาระหน้าที่ที่มันมีมากขึ้นแล้วกันมันอาจจะทำให้ทุกคนมองว่าเราปรับตัวเปลี่ยน ไปหรือเปล่าเพราะว่าหลังกล้องแอนนาก็ยังเหมือนเดิมเพื่อนแอนนาก็ยังติดต่อกันเหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะ และยังสังสรรค์ได้นะคะยิ้มเคยมองบ้างไหมว่าชีวิตมันมีขึ้นสุดลงสุดวันหนึ่งมันจะหายไปกับตาเรามองเรื่องนี้อย่างไรวางแผนบ้างไหมหรือมอง ว่าเราเป็น Miss Universe Thailand ฉันไม่มีวันลงฉันจะเป็นดาวค้างฟ้าน้องมาเรื่องนี้อย่างไรคะ มองเหมือนกันเลยพี่แพรรี่ตั้งแต่แอนนารับมงกุฎและปฏิบัติหน้าที่มาเรื่อยๆจนถึงวันที่เราลงมาจากสนามต่าง ประเทศมีวันหนึ่งที่เรานั่งร้องไห้ตอนที่จะเปลี่ยนเครื่องมาที่ไทยร้องกับพี่เลี้ยงเลยค่ะแล้วพูดคำเดียวเลยว่าหนูทำ อะไรต่อดีเพราะว่าหนูรู้เลยว่าหลายอย่างที่เราได้มาชั่วข้ามคืน มันเป็นสิ่งเหมือนพลุแล้วกันสักวันหนึ่งมันต้องลงมา เรื่อยๆทุกคนวันนี้ชื่นชมอวยเราจำว่าเราคือแอนนาเสือได้วันหนึ่งที่มีคนใหม่เข้ามาเรื่อยๆคนก็จะไปโฟกัสกับคน ใหม่เรื่อยๆวัฏจักรมันเป็นแบบนี้แหละกันแอนนาเลยพยายามหาช่องทางอื่นๆที่ทำให้ตัวเองเป็นเหมือนว่าวพลุดังก็ หล่นแต่ว่ามันยังลอยไปเรื่อยๆมันไม่เทียบเท่าพลุแต่แอนนาว่ามันยั่งยืนกว่า แสดงว่าแอนนาวางแผนตัวเองไว้ตลอดหาลู่หาทางไม่ได้หยุดตัวเองแค่นี้ ใช่ค่ะอย่างที่บอกเรายังไปได้ไกลกว่านี้แค่อายุ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ปีเองมันมีอะไรต่างๆที่รอเราอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วเพียงแต่ว่า เราไม่รู้มันคืออะไรมันก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะค้นหามันต่อไปเรื่อยๆค่ะ